น้องแตงกวาเนี่ยนะ เนี่ยวันนี้มาใน บทบาทของคุณแม่
ดิฉันก็ขออนุญาตทุกท่านนะคะ พอดีว่าเห็นทุกท่านเรียกดิฉันว่าน้องไม้แต่จริงๆแล้วดิฉันไม่ใช่น้องไม้นะคะ ดิฉันคือคุณแม่นะคะ แต่ว่าดิฉันก็เข้าใจนะคะ เพราะว่าดิฉันก็หกสิบเจ็ดแล้ว แต่ว่าดิฉันก็ยังแบบสวยอยู่ <laughs> นะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยดิฉันก็เห็นด้วยกับทุกท่านนะคะว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามค่ะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยก็ค่อนข้างผ่านความรักมาเนี่ยหลายครั้งมากมายนะคะ แต่ดิฉันบอกผ่านท่านประธานนะคะว่า การที่มีแต่คนมาบอกว่าดิฉันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะคะ ดิฉันว่าเขากำลังหึงดิฉันอยู่นะคะ <laughs> นะคะ ก็บอกอยู่ว่าเป็นแค่คนคุยนะคะ ยังไม่ได้เป็นแฟนนะคะ เป็นแค่คนคุย แต่ก็มาบอกว่าดิฉันไปอย่างนั้นไปอย่างนี้กับคนนั้นคนนี้ ดิฉันเสียหายนะคะ ดิฉันแก่แล้วนะคะ ไม่ควรที่จะไปพูดถึงดิฉันแบบนั้นนะคะ ยังไงก็ฝากท่านประธานไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่านี่นี่เป็นเรื่องความรักเหมือนกันนะครับ ขยับแว่นจะเหมือนมากเลยนะนะครับ เป็นคุณแม่มาให้ข้อคิดเรื่องความรักในในเดือนแห่งความรักนี้นะฮะเรียนเรียนเชิญครับท่านสมชายหนองหีครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดครับท่านประธานครับบรรยากาศวันนี้ดีมากนะครับ สำหรับฝ่ายรัฐบาลนะฮะท่านเอกครับความคิดเห็นที่เสนอมาเนี่ย แม่นะครับถ้าวันวาเลนไทน์อยากมีความสุขเนี่ย ต้องไปแถวศรีสะเกษบ้านโดนเอา นะ ขึ้นเหนือไปบ้านปี้นะครับไปบ้านเหล่านี้ไม่มีความหมายหรอกครับต้องไปที่ชัยภูมิก่อนท่านประธาน
ทำไมไปที่ไหนครับ
ไปที่ชัยภูมิครับผาหำหดครับท่านประธานครับ
มันมีอะไรครับ อย่าไปเด็ดขาดเลยนะ
แล้วคนสมัยนี้ท่านประธานผมก็ไม่ได้โทษหรอกรุ่นเก่ารุ่นใหม่แก่ๆอย่างนี้ก็เป็นเหมือนกัน รุ่นอย่างเงี้ยเนี่ยมาแล้วแชทมาแล้ว ถ้าการเงินมีปัญหาแต่งชุดนักศึกษามาหาลุงเออ เอาอย่างนั้นเลยผู้หญิงผู้ชายคนหนุ่มๆเหมือนกันพอๆกันท่านประธาน
ครับ
หนุ่มๆเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเดี๋ยวนี้นักร้องบางคนท่านประธานก็เห็นข่าวอยู่ นักร้องบางคนนะ แทนที่มันจะไปผลิตซิงเกิลใหม่ มันดันไปผลิตซิงเกิลมัมท่านประธาน
คนละเรื่องเลยนะ
คนละเรื่องกันเลย นะ แล้วอย่างที่ท่านเสน่ห์ได้พูดถึงเว็บหาคู่ ที่มา match กันอะไรกันเนี่ยแล้วบอกว่าผู้หญิงร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานต้องการผู้ชายที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นไป ซึ่งเป็นปัญหามากนะสำหรับผมกับท่านประธานแต่อยากจะเรียนสาวๆทั้งหลาย ว่า ถึงรูปร่างดูไม่ดีในแนวตั้ง แต่ไม่เคยมีปัญหาสักครั้งในแนวนอน เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้รู้เถอะครับว่าคนเตี้ยๆอย่างนี้มีความต้องการสูงเสมอ
ท่านสมชายชี้แจงได้ชัดเจนมากครับ
การครองรักครองเรือนนะประธานนะ ผมถามเถอะในสภา ทอล์กของเราแห่งนี้สเพเหระสภาแห่งนี้ มีผู้ชายคนไหนที่ไม่กลัวเมีย กลัวเมียทุกคน แล้วปรัชญาผู้หญิงสมัยนี้เขาบอกว่าผัวคือช้างเท้าหน้าคือผู้นำ แต่ทุกการกระทำต้องผ่านคำสั่งเมีย เพราะเมียคือควานช้าง นะครับ แล้วเดี๋ยวนี้ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยท่านประธานแต่งงานกันไม่ได้กลัวกันเลย ขิงก็ราคาก็แรงถ้าเองจะเป็นขุนแผน ข้าจะเป็นแฟนแบบอีลำยอง คือมันพอๆกันนะ แล้วเดี๋ยวนี้นะท่านประธานแต่งงานกันใหม่ๆนี่เมียจ๋า จ๋าเออ
พูดเพราะ
พูดเพราะพอไปสักเดือนสองเดือนน่ะเมียจ๋าอะไร
แค่สองเดือนเองเหรอ
สองเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะจะอยู่กันยืดหยุ่นอยู่กันยาวเนี่ยต้องเข้าใจซึ่งกันและกันการที่เราไปคาดหวังกับใครบางคนเนี่ยอย่าไปคาดหวังมาก และจงจำไว้เสมอว่า ไม่มีใครยืนเคียงข้างเราได้นานนักหรอก พอเขาเมื่อยเขาก็นั่งเอง นะครับเพราะฉะนั้น ขอสรุปด้วยพยาภาษิตอีสานครับท่านประธานเขาบอกว่า กันแล้ว ให้ซอยกันสั่ง ทางหน้าขุดขุดกล อย่าเป็นคนขี้ข้านเห็นไก่มอมือหมายว่าแต่งงานกันแล้วก็ต้องช่วยกัน ช่วยกันก่อช่วยกันสร้างอย่าเป็นคนมักง่าย เมียนั่นอย่าเป็นคนดื้อเว้าบ่มวนกวนผัว เมียนั่นพ่อปานจัวผัวนั่นพ่อปานพระให้พำเพี้ยนผัวแก้วหมายถึงว่าผัวนี่ก็เหมือนพระ ต้องต้องดูแลดีๆอันนี้ก็อาจจะเป็นทัศนะแบบเก่าซึ่งเดี๋ยวนี้เราเท่ากันแล้วสุดท้าย กันแล้ว
แต่งแต่งกันอีกแล้ว
แต่งกันเลยแล้ว ให้กอคอยพากันสั่งทางหน้ากาวาน เฮ็ดลงไปยาขันแห้งหน่อยให้ซอยกันหมายความว่า แต่งกันแล้วก็ต้องสามัคคีกันสร้างครอบสร้างครัวให้เกิดขึ้นความรักมันจะยืดยาวมันจะได้ไม่ไม่ใช่มีรักเฉพาะวาเลนไทน์เท่านั้นจะอยู่ด้วยกันยั่งยืนตลอดไปครับท่านประธานขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับท่านสมชายครับเดี๋ยวมีมี คิวที่ท่านท่านรังสิมันอยู่หน่อยหนึ่งนะ นะลำดับการพูดนะเดี๋ยวเชิญเชิญครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาครับผมรังสิมันเทียมพรรคก้าวสั้นครับแล้วก็สมาชิกทุกท่านด้วยนะครับพอดีมีแม่แตงกวาครับฝากผมมาอีกทีว่า คืออยากจะหอมแก้มท่านประธานสักรอบได้ไหมครับ
ผมเกรงใจลุงที่อยู่ห้องเดียวกันอยู่
ประเด็นและประเด็นคือคุณแม่อยากจะเดินไปหอมแก้ม
ท่านครับ
ยังไงครับ
ไหนๆคุณแม่มาไม่ต้องไปถึงไม่ต้องไปถึงท่านประธานนะครับ
ครับ
ผมผู้แข่งหนุ่มกรรชัยครับ
ครับ
โอ้โห อันนี้หนุ่มอะไรฮะ
ผม แก่กันจรครับผมมาหอมผมก็ได้ครับคุณแม่ถ้าเกิดคุณแม่ไม่กล้าเดี๋ยวผมหอมเองก็ได้
แก่
ทานหล่อมากจริงๆนะคะ <laughs>
ครับ เชิญครับ
ผมขออนุญาตประท้วง
อ่าอ่าลุงป้อม
ครับยังไงครับท่าน
ถ้าท่านหอมกันได้อย่างนี้นะครับ ผมขอหอมตัวต่อครับ ตัวตัวต่อตัวครับ
ท่านประธานครับผมเจ้ากระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
ในการที่เริ่มต้นเจ้ากระทรวงวัฒนธรรมนั้นได้บอกไปแล้วว่าผมฮักท่านประธานอย่างที่สุดซึ้ง
ฮะ
ภารกิจหลักของเจ้ากระทรวงวัฒนธรรมคือ การอนุรักษ์ การฟื้นฟู และการส่งเสริมพร้อมทั้งมีการรังสรรค์เรื่องความรักมาโดยตลอด ผมได้อนุรักษ์และได้ชื่นชูนะครับความรักของชาวล้านนาในอดีตที่ผ่านมาวิธีการคือการ แอวสาวครับท่านประธาน
เป็นความรักในอดีต
ในอดีตกลับมาฟื้นฟูเพิ่มเติมขึ้น ในอดีตนั้นชนล้านนาเป็นต้นแบบของความรักที่ยั่งยืนยืนนานการแอวสาวก็คือแอวก็คือไปเยี่ยมไปเยียน
แอวกันยังไงครับ
ก็เยี่ยมเยียนไงครับท่านประธาน
แค่ไปเยี่ยมกันเนี่ยนะ
ไปเยี่ยมไปเยียนแต่หมายความว่าได้บ่งบอกให้พ่อให้แม่หูไว้ว่า
อ๋อ
ฉันจะไม่แอวหาเธอเนอะ
ไปเวลาไหนครับ
ไปเวลาค่ำกะครับ
ไปตอนค่ำ
ตอนแมลง
กลางวันทำไมไม่ไป
ก็ฮ้อน
อ๋อ
บะหมี่อารมณ์บะหมี่อารมณ์ เมื่อแรงมาช่วงเนี้ยหน้าหนาวเดือนกุมภาเนี่ย ไปแอวหาสาวพ่อแม่นี่หูนะครับอยู่ในสายตาลงจากบ้านมาไปอยู่บ้านญาติเหีย แล้วคนที่เป็นหนุ่มสาวก็จะได้จีบกันฮักคนไหนจะได้บอกคนนั้นให้ขึ้นบ้านขึ้นเฮือน นี่คือฐานของวัฒนธรรมการสร้างครอบครัวโดยการเลือกของเจ้าคนผู้สาวเอง ผู้บ่าวไม่แอวตังลุ่ม ผมนั้นหัวใจของผมเต้นทุกจังหวะเป็น เอฟ ซี ท่านประธานตลอดเวลา
ขอบคุณครับ ครับเข้าเข้าใจแล้วครับ
ผมบ่สามารถบันอัดอั้นตันใจ
ครับ เข้าเข้าใจท่านแล้วครับ
ผมหันหลายคนที่มาชื่นชมท่านประธานเขียนใน เอฟ ซี บอกว่าไปไหนก็จะขอติดหอยสร้อยตามท่านประธาน
ติด ติดสอยห้อยตาม
ติดสอยห้อยตาม
ครับพูดพูดให้ถูกด้วยครับ
ท่านประธานไปทุกที่
เข้าใจครับ
ผมชื่นชอบ
เข้าใจครับเข้าใจครับนั่งนั่งลงเถอะครับอย่าให้เข้าใจไปมากกว่านี้เลยครับ ท่านท่านหนังเดียวครับ
ถ้าท่านประธานไม่แต่งงานกับท่าน รัฐมนตรี
สมภาค
กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยคงจะไม่จบหรอกครับ ผมว่าท่านประธานควรจะไปแต่งงานกับท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเสียก่อนนะครับจะได้จบจบกันสักทีนะฮะรำคาญนะครับรำคาญเนิบเนิบอยู่ได้ คืออันเป็นวัฒนธรรมที่สวยงามของคนชาวล้านนานะครับแต่ถ้าเป็นวัฒนธรรมบ้านผมเนี่ยง่ายๆสั้นๆนะครับ รู้รักหรือไม่
รักเลยใส่อะ
ถ้ารักก็ไป
ก็ไปเลยอ่ะเจ้ไป
แค่นี้จบ
ไม่ต้องมาเจ้านะแค่เจ้านี้นะเจ้านะแบบเจ้ามานะ
มันเสียเวลาครับท่านครับอ่าแล้วแต่ว่าแล้วแต่แต่วัฒนธรรมแต่ละภาคนะครับก็มีความสำคัญแตกต่างแต่สิ่งที่สำคัญนะครับในวันวาเลนไทน์นี้นะครับจะรักใครก็ไม่ว่าอย่าลืมบุปการีนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจมีเครื่องหมายคือ ขีดบ้างแต่ว่า เรามีคนดีก็คือความกตัญญูกตเวทีนะครับแล้วก็อย่าลืมรักตัวเองให้มากๆครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับเราคงจะ พูดทุกอย่างที่อยากจะฝากข้อคิดให้กับพี่น้องประชาชนได้ไม่หมดนะครับ ก็เอาเท่าที่มีเวลานะครับ เมื่อเวลามันหมดสิ้นแล้วก็ขอปิดการประชุมนะครับ ครับปิดประชุมครับ
ไม่นึกว่าจะได้มาในรายการนะครับจริงๆแล้วเราก็เป็นคนอุดมการณ์เดียวกันคือผมเป็นคนซื่อแล้วก็เป็นคนตรงเวลาทำการแสดงก็พูดตรงแล้วก็ จะการแสดงหนังตะลุงเนี่ยมันต้องมีทั้งการเมืองทั้ง การบ้านทั้งเศรษฐกิจทั้ง ธรรมะทุกๆอย่างผสมผสาน ในจอหนังตะลุงเนี่ยก็คือเหมือนกับโลกหนึ่งใบนะครับที่เนรมิตอะไรขึ้นมาก็ได้แล้วแต่จะมีตัวคิด บวกคิดลบคิดต่างนะครับเพราะฉะนั้นเรามารายการนี้ถือว่าไม่มีอะไรอึดอัดเลยครับมีแต่ความสุขตลอดทุกเทปที่ถ่ายทั้งวันนะครับเพราะว่า อาจารย์ทุกๆท่านทุกคนที่มาร่วมกันวันนี้นะครับ ต่างก็มีอุดมการณ์เดียวกันแล้วก็ ท่านมีความสามารถอยู่แล้วมีเป็นอัจฉริยะอยู่แล้วแล้วก็เลย นำพาโยนมุกกันได้แบบสะดวกแล้วก็ สบายใจไม่เครียดนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ให้การต้อนรับแล้วก็หวังว่าโอกาสข้างหน้า ถ้ามีโอกาสจะมาเยี่ยมเยียนรายการบ่อยๆนะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สภาทอล์ค